เราจะมาดูธี่หยด2กันนะคะ เข้า เราซื้อตั๋วไว้ที่ บ่าย 3:20แล้ว แต่ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3:20เป๊ะ เด็กๆก็เลยรีบแล้วนะคะเพื่อนๆ โอ้โห คนเต็มเลย
เต็มเลย
ไปซื้อป๊อปคอร์นอยู่เหรอ
ง่าย
ต่อแถวนี่แหละมั้งเนี่ย
เหนือไม่เอากระเป๋าเหรอ
พี่
อ้าว เป็นไง ความรู้สึกก่อนเข้าโรงหนัง
มา
ตื่นเต้นไหม
เขาทำอะไรกันนะเขาไม่ได้รอเข้าโรงหนัง
ตื่นเต้นจนปวดฉี่
จะเข้าอีกรอบไหม จะเข้าห้องน้ำอีกรอบนึงไหม
ไม่ ใครจะต่อแถวให้
ไม่ เดี๋ยวข้างในนี่ไง ห้องน้ำที่อยู่ข้างในไง
มันอยู่ตรงไหนก่อน
มีพี่รู้
พี่มีเข้า
แต่ไม่เอา
อ๋อเออจำได้
มึงอย่ามามั่วบ้านงานกูด่า
คนเยอะมาก เข้าถ่ายแถว
ติด
เอาเป็นไงนี่
อะไรคะ
มามึงมาได้ไงกูบินมา
ตอนจบอย่างเศร้า เออดูวิน
ใครบินมา
พี่ยักษ์
เหรอ
บินมาแล้วไม่จบแล้ว
บินมาเลย แสดงว่ามีภาคสามต่อใช่ไหม
ไม่มีมันตายหาแล้ว
อ๋อ
ไม่ตายหาแล้ว
ผีตายแล้วเหรอ
เศร้าเหรอ อันเนี้ยรอบนี้เศร้า
กลัวไหมน่ากลัวไหม
เห็นหน้ามันเต็มเลยหน้ามันแบบ
ไม่น่ากลัวเหรอ
แม่งลิ้นโคตรยาวอ่ะ
ลิ้น
น่าเกลียดนะ
ใส่ตะกรุดอ่ะ แล้ว
เหรอ
แต่
มันมองไม่เห็นอ่ะ
ถ้ากดแม่งโคตร
มันมองไม่เห็นหรืออะไรนะ ไอ้แย้มปะ
อืม
ไม่ใช่พี่อ่ะ
ตกใจไหม
แม่งจับลิ้นมันดึงออกมา
จัมสแกร์แม่งเยอะจัด
แล้วพี่ยักษ์อ่ะจับมีดอ่ะ
อะไรนะ
จัมสแกร์โคตรเยอะ
ปึ๊กเรียบร้อย
คืออะไร
ก็จะหนีบออกมา
ลิ้นขาด
เหรอ
เขายังไม่ได้ประกวดเลยเหรอ
ไปทั้งหมดกี่แบบ10ปะ
มีครบทุกคนเลย secret คือผีชุดดำ
อ๋อมี secret ด้วยโอเคมาดูกันว่าใครจะได้การ์ดอะไรนะคะทุกคน ดีไซน์แกคนแรก
ลุ้นเลย
เดี๋ยวหน้าอยู่ไหนหันหลัง
ดึงออกมาเลย secret เหรอ
นี่เหรอ
ดึงออกมาดูหน่อยไหน
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยดีไซน์ได้ secret นี่นะคะทุกคนเป็นแบบนี้เฮ้ยเก็บไว้ก่อนเผื่อขายได้นะ
ได้ง่ายจังวะ ใครจะเอา
ต่อไปคนที่สองไป น้ำเหนือแก
หายากนะ
ดูกันว่าน้ำเหนือจะได้อะไร secret อยู่หรือเปล่า
แต่มันน่ากลัวพลิก
เดี๋ยวเพิ่งดูแดง
ว้าว
อะไรอะจะบอกนะว่า
ดึงมา เฮ้ยชื่ออะไรนะชื่ออะไรคนเนี้ย
ยศหรือยอด
ไปดูมาจำไม่ได้อีก
ยอดเหรอ
อ่ะน้ำมนต์คนต่อไป
ได้สีเขียวได้พี่ยักษ์อะ
อยาก
จะได้ไหมน้ำมนต์อยากได้พี่ยักษ์
ไม่แน่ไม่แน่
อุ้ย ทำไม
secret อีกแล้ว
ไม่ตกใจ
เฮ้ย
ได้
ดีใจกับน้ำมนต์ได้ secret ด
ตายละ
ี
โอ
อยา
้
โอ้
กได้พี่ยักษ์อะ
ใครไปดูธี่หยด2เฮ้ยได้เรียง ไปเอาตังไปเอาตังที่